สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สมาชิกทุกท่านนะครับอาจารย์เช้า Channel ช่วงเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกเช่นเคยแล้วครับ วันนี้เราไปดูในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดนะครับใน โสนกสูตรติกนิบาตอังคุตตรนิกายครับซึ่งเป็นเรื่องที่พูดถึงผลกรรมและก็ผู้กระทำนะครับตรงนี้เนี่ยมันเกิดเป็นปัญหา ว่า คนสองคนเนี่ยทำกรรมอย่างเดียวกัน แต่ได้รับผลต่างกันเนี่ยมันมีไหมนะครับนี่คือคำถามและก็ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่พระพุทธเจ้าได้ แสดง พระธรรมเทศนานะครับก็คือแสดงธรรมเรื่องของกรรมและก็ผลของกรรมนะฮะ ก่อนอื่นท่านต้องจำนะครับว่า ท่านต้องเข้าใจนะว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแห่งการ ที่เชื่อกรรมและก็ผลของกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นคำสอนหลักของพระพุทธเจ้าในเรื่องนี้เลยนะครับดังนั้นจึงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกรรมเนี่ยมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นการหยิบยกเอาพระ ดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องว่าคนสองคนทำกรรมอย่างเดียวกันขโมยอย่างเดียวกันฆ่าสัตว์แบบเดียวกัน ประพฤติผิดในกามในลักษณะเดียวกันเนี่ย แต่ว่าได้รับผลต่างกันมีไหมถ้ามีคืออย่างไรเรื่องนี้น่าสนใจไหมครับอ้าวถ้าสนใจแล้วเราไปดูกันเลย ภิกษุทั้งหลายผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษนี้ทำกรรมไว้อย่างไรเขาจะต้องเสวยกรรมนั้นอย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ของผู้นั้นย่อมมีไม่ได้ โอกาสที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบย่อมไม่ปรากฏ ส่วนผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษนี้ทำกรรมที่จะต้องเสวยผลไว้ด้วยอาการใดๆ เขาจะต้องเสวยวิบากของกรรมนั้นด้วยอาการนั้นๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ของผู้นั้นย่อมมีได้ โอกาสที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบย่อมจะปรากฏ ดูก่อน พวกเธอทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบาปกรรมไม่เล็กน้อย บาปกรรมนั้นก็นำเขาเข้านรก ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบาปกรรมเพียงเล็กน้อยเช่นนั้นเหมือนกัน บาปกรรมนั้นก็ย่อมให้ผลทันตาเห็น แต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏ ปรากฏเฉพาะส่วนที่มีมาก บุคคลเช่นไรทำบาปกรรมไม่เล็กน้อย บาปกรรมนั้นก็จะนำเขาเข้าไปในนรก บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ไม่อบรมกาย ไม่อบรมศีล ไม่อบรมจิต ไม่อบรมปัญญา มีคุณน้อย มีอัตภาพเล็ก มีอัตภาพอยู่เป็นทุกข์ เพราะวิบากกรรมเล็กนั้น บุคคลเห็นปานนี้ทำบาปกรรมไม่เล็กน้อย บาปกรรมนั้นก็จะนำเขาไปลงนรกอยู่ดี ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลเช่นไรเล่า ทำบาปกรรมเล็กน้อยเช่นนั้นเหมือนกัน บาปกรรมนั้นให้ผลทันตาเห็น แต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏ ปรากฏเฉพาะส่วนมาก บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้อบรมกาย อบรมศีล อบรมจิต อบรมปัญญา มีคุณไม่น้อย มีอัตภาพใหญ่ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่หาประมาณมิได้ บุคคลเช่นนี้ทำบาปกรรมเช่นนั้น เหมือนกับบาปกรรมนั้นให้ผลทันตาเห็น แต่ส่วนน้อยไม่ปรากฏ ปรากฏเฉพาะส่วนมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษพึงไล่ก้อนเกลือ เปรียบเหมือนบุรุษพึงใส่ก้อนเกลือลงในขันใบน้อย น้ำในขันเล็กน้อยนั้น ก็พึงเค็มเต็มกินไม่ได้ เหมือนบุรุษพึงใส่ก้อนเกลือลงในแม่น้ำคงคา ในแม่น้ำคงคาก็ย่อมไม่เค็ม เพราะเป็นห้วงน้ำใหญ่ นี่คือลักษณะของการให้ผลแห่งกรรม ฟังแล้วพอจะ เข้าใจได้ไหมครับพอจะจับใจความได้ไหมครับบางทีผมเองก็กังวลเหมือนกันเวลาหยิบยกเอาออกมาจากพระไตรปิฎกซึ่งครูบาอาจารย์ท่านแปลเอาไว้นะครับเวลาแปล จากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับปรุงภาษามันก็จะเข้าใจยากนะครับและผมเองก็พยายามที่จะเอาต้นฉบับที่ครูบาอาจารย์ท่านแปลไว้แล้วก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าถ้าไปดัดแปลงมากเดี๋ยวก็จะทำให้ผิดเพี้ยนได้ แต่ว่าเรามาทำความเข้าใจเอาที่หลังเอานะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้เราเข้าใจง่ายๆแค่ว่า คือจริงๆแล้วผลของกรรมเนี่ยเวลามันให้ผลเนี่ย ทำกรรมชนิดเดียวกันเนี่ยจะให้ผลไม่เหมือนกันกับทุกคนนะครับบางครั้งก็ให้มากบางครั้งก็ให้น้อยเพราะว่ากรรมเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยถ้าแบ่งเป็นเศษเวลาทำกรรมเนี่ยทำกรรมเหมือนกันแต่เจตนาไม่เหมือนกันผลก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับแต่ว่าคำของพระพุทธเจ้าที่ยกมานี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าความจริงเราเองก็มีอิทธิพลที่จะสามารถแปลเปลี่ยนผลกรรมได้นะครับท่านฟังนะฮะแล้วต้องทำความเข้าใจนะครับว่าผลกรรมเนี่ยไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงพ้นนะต้องทำแต่ว่าเราแปลเปลี่ยนได้แปลเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาแปลเปลี่ยนจากเบาให้เป็นเบาเบาก็ได้นะครับด้วยการที่เราก็ อบรม กายเรา อบรมวาจาอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา พอเราอบรมพวกนี้มันจะรวมเป็นเขาเรียกว่าเป็น ภาวะเป็นปัจจัยทำให้จิตของเราเนี่ย กลายเป็นเป็นเป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยความดีเต็มไปด้วยบุญญาบารมีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ผลแห่งกรรมนั้นบางครั้งก็ไม่สามารถจะแสดงผลให้ได้รับผลกระทบได้อย่างจริงจัง เหมือนกับเราเอาเกลือโยนลงแก้วน้ำกับโยนลงทะเลมันก็จะต่างกันนะครับเอาละครับนะเราเข้าใจเอาประมาณนี้นะครับ ก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ช่วยกันกดแชร์ไปครับเพื่อที่จะได้เกิดบุญญาบารมีแก่ทุกท่านด้วยแก่ผมผู้นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับแล้วก็ชักชวนกันให้กดลูกกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้รับชมก่อนใคร สวัสดีครับ